ชิอุเนะ ซึกิฮาระ กงสุลใหญ่ญี่ปุ่นประจำประเทศลิทัวเนีย จำได้ดีว่าเช้าวันหนึ่งปลายเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จู่ๆก็มีชาวยิวมาล้อมรอบกำแพงสถานกงสุลเต็มไปหมด คนเหล่านี้มาหาชิอุเนะด้วยเหตุผลเดียว นั่นคือต้องการให้เขาออกวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวให้ ทว่าแท้จริงแล้วมันไม่ใช่วีซ่าเพื่อการพักผ่อนอย่างที่ระบุไว้ในเอกสาร แต่เป็นวีซ่าเพื่อการรอดชีวิต ช่วงเวลานั้นมีชาวลิทัวเนียและชาวโปแลนด์เชื้อสายยิวจำนวนมาก ต้องการอพยพหนีออกนอกประเทศ เพราะลิทัวเนียตกอยู่ในอาณัติของสหภาพโซเวียต และถูกบีบบังคับให้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง ลิทัวเนียต้องรับมือในการสู้รบกับกองทัพนาซีที่แข็งแกร่ง และลิทัวเนียกำลังจะพ่ายแพ้ ซึ่งถ้าแพ้ก็หมายความว่าชาวยิวในลิทัวเนียจะถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และหากไม่มีวีซ่า พวกเขาก็จะไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศอย่างปลอดภัย แม้แต่นายพรานก็ยังไม่สังหารนกที่บินมาหลบภัย สุภาษิตของซามูไรบทนี้ ปรากฏชัดในใจของชิอุเนะซ้ำและซ้ำเล่า เขารู้ตัวว่าเขาคือนายพรานที่ฝูงนกบินมาพักอาศัย ชิอุเนะโทรเลขปรึกษากระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น เพื่อขออนุญาตออกวีซ่าให้ชาวยิวเป็นกรณีพิเศษถึงสามครั้ง เพราะชาวยิวส่วนใหญ่ไม่มีเอกสารไม่มีพาสปอร์ต และไม่มีแม้แต่เงินค่าเดินทาง แต่ทุกครั้งเขาได้รับการปฏิเสธ เวลาหนีเหลือน้อยลงทุกที ผู้คนมาเข้าแถวรอหน้าสถานกงสุลมากขึ้นเรื่อยๆ ชิอุเนะจึงปรึกษายูกิโกะภรรยาของเขา ในที่สุดก็ตัดสินใจว่าเขาจะออกวีซ่าให้ชาวยิวทุกคน แม้ไม่ได้รับอนุญาตก็ตาม ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมในปีนั้น ชิอุเนะและภรรยาช่วยกันออกวีซ่า ซึ่งต้องเขียนด้วยมือตามระเบียบของกระทรวง วันละ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง และทั้งๆที่โซเวียตสั่งให้สถานทูตทุกแห่งปิด แต่ชิอุเนะก็ทำเรื่องขอเปิดดำเนินการต่ออีก ยี่สิบ วัน ในคืนสุดท้ายก่อนที่จะต้องเดินทางออกจากลิทัวเนีย เขาและภรรยานั่งเขียนวีซ่าตลอดทั้งคืน ชิอุเนะยังคงเขียนแม้ตอนที่ไปถึงสถานีแล้ว ซึ่งที่นั่นมีชาวยิวเฝ้ารอเขาอยู่เป็นจำนวนมาก กระทั่งรถไฟเริ่มเคลื่อนออกจากชานชาลา ชิอุเนะจึงโยนกระดาษเปล่าที่มีลายเซ็นของเขา ออกมาทางหน้าต่าง สุดท้ายก็โยนตราประทับของสถานกงสุลออกมาด้วย เพื่อว่าชาวยิวจะใช้มันทำวีซ่าปลอมได้ นักประวัติศาสตร์ประเมินว่า การกระทำที่กล้าหาญของชิอุเนะ สามารถช่วยเหลือชาวยิวได้ราวกว่าหมื่นคน แม้ว่าทางการจะไม่ได้สอบสวนเขาต่อกรณีที่เกิดขึ้น ทว่าผลจากการตัดสินใจโดยพลการครั้งนั้น ทำให้ชิอุเนะหมดอนาคตในหน้าที่การงานอย่างสิ้นเชิง เขาถูกกดดันให้ลาออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นชิอุเนะต้องเลี้ยงชีพด้วยการเป็นล่าม แปลเอกสารและเป็นผู้จัดการบริษัทส่งออก ซึ่งทำให้เขาต้องจากครอบครัวไปใช้ชีวิตลำพังในโซเวียตนานถึง สิบหก ปี เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องราวในลิทัวเนียให้ใครฟังเลย ดังนั้นชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่จึงไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ จนกระทั่งชาวยิวเริ่มออกตามหาตัวเขา และทำให้เรื่องราวของชายผู้ช่วยเหลือชาวยิวไปกว่าหมื่นรายคนนี้ เป็นที่สนใจของสื่อมวลชน จึงนำเสนอเรื่องราวของเขาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นที่จดจำของโลก จนเขาได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติจากหลากหลายประเทศในเวลาต่อมา ชิอุเนะเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมื่อถึงวันฝังศพ ทูตอิสราเอลประจำญี่ปุ่น พร้อมด้วยชาวยิวที่รอดชีวิตจากการช่วยเหลือของชิอุเนะ ได้มารวมตัวกันเพื่อเคารพศพ และให้กำลังใจยูกิโกะ ต่อมา ก็ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ให้เขาทั้งในญี่ปุ่น และในอีกหลายๆเมืองทั่วโลก มีผู้นำเรื่องของชิอุเนะซึกิฮาระ ไปสร้างเป็นละครและภาพยนตร์ และทำกิจกรรมหลายอย่างเพื่อรำลึกถึงเขา จนทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่า จะดีมากเพียงใด ถ้าเขาได้รับสิ่งเหล่านี้เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าชิอุเนะต้องเผชิญกับความยากลำบากและความว้าเหว่เป็นเวลานาน เราคงไม่อาจคิดไปว่าเขาและครอบครัวจะไม่มีความสุข แท้จริงแล้วความซาบซึ้งใจ ที่ได้ช่วยชีวิตคนนับพันนับหมื่นคนนั่นต่างหากคือความสุข ที่ยังคงติดตรึงอยู่ในใจของสามีภรรยาคู่นี้ ดังที่ยูกิโกะได้ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี สองพันสี่ ว่า ฉันจำได้ว่ามีคนมารอที่สถานีรถไฟเต็มไปหมด สีหน้าของพวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยคำขอบคุณ เมื่อรถไฟเคลื่อนตัว หลายคนวิ่งตาม และโบกมือให้ มีคนตะโกนขึ้นมาว่า เราจะไม่ลืมคุณ แล้วเราจะได้พบกันอีก ฉันและสามีมองภาพนั้นแล้ว มิอาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ แม้แต่ในขณะนี้ก็เช่นเดียวกัน และนี่คือเรื่องราวของวีซ่าเพื่อชีวิต ที่ทำให้นับพันนับหมื่นคนรอดชีวิตจากสงคราม